อยากกินหมูกระทะ <laughs> แล้วครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยทำไมกินแต่หมูล่ะเดี๋ยวสุขภาพไม่ดีงั้นกินผักด้วยค่ะ
นะคะบ้านเราก็จะมากินหมูกระทะกัน วันนี้เราพาผัวติดตามมาด้วยเขาบอกว่าทำไมเรากินแต่หมูเนาะทำไมเราแบบนี้บ้านเราไม่รักสุขภาพเลยวันนี้นะคะ เราก็ใส่ผักค่ะ ไอ้ต้อยไอ้พ่อกินได้ไอ้พ่อกินได้ ไอ้ต้อยสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ด่าพ่อจนพ่อสะดุ้งเลย โอ้โห วิธีการกินหมูกระทะแบบใหม่แล้วคะเนี่ย โอ้คลิปนี้คนดูเป็นล้านเลยนะคุณผู้ชม คนเข้าไปกดไลค์เข้าไปฮากันเพียบบอกว่าตลกคุณแม่ด่าแล้วก็ตลกหน้าคุณพ่อด้วยอ่ะ เห็นปะตอนด่าพ่อคุณพ่อสะดุ้งเลยอ่ะ
เออเออ
มองหน้าแต่ก็กินต่อนะคะ แล้วสุดท้ายพอเทเสร็จแล้วทำไงอ่ะ
กินสิ
กินไม่ไหวคุณมันเหมือนผัดผักเกินไป
เออ
เขาต้องเคลียร์ออกเดี๋ยวดูวิธีเก็บหน่อยดูวิธีเก็บผักเขาหน่อยสิ <laughs> คุณแม่จริงจังมากนะ เนี่ยคุณผู้ชมสุดท้ายเก็บผักเลยคลิปต่อไปเขาเอาไอ้ผักที่เทเนี่ยขยุ่มใส่กะละมังคืนเหมือนเดิมเป็นครอบครัวหรรษาดีจริงๆเลยค่ะโดยคลิปนี้เขาบอกนะคะว่าใครว่างสะกิดเจ๊จอยที
เออ
วันนี้ผัวแกมาด้วย
เออ
ด่าผัวสะดุ้งแล้วหนึ่ง <laughs> แต่คุณพ่อน่ารักนะคุณพ่อยิ้มตลอดเลยค่ะเนี่ยเก็บไหมล่ะ เก็บก่อนค่ะเก็บก่อนค่ะ วิธีการเก็บก็ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ
อืม
โกยใส่กระมังเหมือนเดิมปะ
ไม่ต้องคิดมากโกยเลยค่ะ <laughs> โกยใส่กระมังเหมือนเดิมแล้วคุณแม่ก็ขำเนี่ย นี่คือครอบครัวหรรษาจริงนะคุณผู้ชม
เออ น่ารัก
เรื่องเล็กๆน้อยๆสร้างรอยยิ้มกันบางคนบอกว่าแม่ยิ้มยากแหย่ให้ด่าสิคุณผู้ชม
เออ <laughs>
<laughs> บางบ้านเป็นอย่างนี้พอแหย่แกเสร็จปั๊บก็ให้แกยิ้มขำๆค่ะชาวกัมพูชาที่เขาลงเล่นน้ำกันบ้างต่อให้เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องระวังไว้เพราะว่าครั้งนี้เพื่อนบอกนะคะว่าลงไปปั๊บหาไม่เจอแล้วก็ไม่ขึ้นมาอีกเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันงมขึ้นมาคุณผู้ชม 5 ทุ่มคืนก่อนค่ะตำรวจสน.หลักสองรับแจ้งว่ามีคนจมน้ำอยู่ภายในซอยพุทธมณฑลสาย 2 ซอย 7 ในพื้นที่ของบางแคค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านมายืนมุงกันเพียบเลยนะคะเพราะว่าทราบว่านายรีนาซอยชื่อเขานะรีนาซอยอายุ 28 ปีชาวกัมพูชาเสียชีวิตแล้วค่ะแล้วเพื่อนที่ชื่อว่านายเซนมาเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเขามากันกับเพื่อนอีกคนหนึ่งมานั่งเล่นเป็นประจำเลยตัวเองเนี่ยนั่งคุยโทรศัพท์อยู่เพื่อนบอกว่าจะเล่นน้ำเนี่ยแล้วก็ถอดเสื้อผ้ากองวางไว้ตรงนี้เลยยังเตือนกันอยู่เลยว่าเฮ้ยดึกแล้วอย่าลงเลยอย่าเล่นเลยแต่เพื่อนไม่ฟังค่ะคุณผู้ชมว่ายกันจนไปถึงกลางบึงถึงตรงกลางแล้วนะแต่พอจะว่ายกลับฝั่งไม่ได้จมน้ำหายไปคนที่ไปลงเล่นน้ำด้วยกันที่ชื่อว่านายกุ้งเนี่ย คนนี้บอกนะคะว่าเขาว่ายน้ำนำไปก่อนพอหันมาปั๊บอ้าวเพื่อนหายดำหาเพื่อนก็ไม่เจอก็เลยรีบว่ายขึ้นฝั่งตามคนมาช่วยแล้วสุดท้ายนำเพื่อนขึ้นมาได้ก็กลายเป็นศพไปแล้วค่ะเนี่ยเราเตือนภัยกันทั้งเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะคะกลางค่ำกลางคืนอย่าลงเล่นหรือแม้กระทั่งคนที่ไปหาปลาเองก็ตามเนี่ยเป็นไปได้ถ้าใส่ชูชีพได้นี่คือปลอดภัยที่สุดแล้วค่ะ
Amarin Tiwi.